สวัสดีค่ะ สำหรับ ลูกศิษย์หรือว่าใครที่กำลังรอคอยนะคะ คอร์สใหม่นะคะที่เราจะเปิดให้นะคะในเร็วๆนี้นะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับอภิญญาจิตหูทิพตาทิพย์นะคะ แล้วก็เรื่องของการเปิด ญาณรู้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความรู้ ใหม่นะคะ แล้วก็ความสามารถใหม่ที่จะถ่ายทอดได้นะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้การถ่ายทอดเนี่ยจะต้องให้ลูกศิษย์เนี่ยมาเปิดเองนะคะ ก็คือการฝากตัวเป็นลูกศิษย์ แล้วก็ มีคล้ายๆกับพวก ดอกไม้ธูปเทียนอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ พานครู แต่ว่าตอนนี้เราจะใช้วิธีการเปิดออนไลน์ได้แล้วนะคะ คือเราไปบวชมา แล้วทีนี้ไม่สามารถที่จะอยู่วัดได้นานๆ มันเป็นเรื่องที่อันตราย ฉะนั้นเราก็มาบวชต่อปฏิบัติธรรมที่บ้าน จะพยายามให้ครบ สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ จะจะสึกนะคะ เพราะว่าต้องช่วยงานที่บ้านด้วยนะ ทีนี้ก็ คอร์สที่เราจะเปิดเนี่ย จะใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วก็ผู้ฝึกเนี่ยสามารถฝึกเองได้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าการบวชหรือการฝึกอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่สำหรับผู้ที่ต้องการจะมาฝึก เองนะคะ หรือไม่อยากฝึกเองก็คือมาฝึกที่นี่นะคะ ใช้วิธีการเปิดแบบสัมผัสตัวอย่างเงี้ย ถ่ายทอดพลังจิตแบบ แบบเทพนะคะ ก็คือเรื่องของการสัมผัสพลังงานนะคะ แล้วก็เราจะใช้วิธีการเปิดให้ ก็จะมีที่เปิดให้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ที่จิต เปิดสามตัวนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยเข้าถึงจิตเทพหรือว่าญาณรู้ของคุณนะคะ เรื่องของครุครูบาอาจารย์นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าผู้ที่ เข้าถึงท่านอมิตาภายุสะ ก็จะสามารถเข้าถึงจิตญาณรู้ตัวนี้ได้ ฉะนั้นการถ่ายทอดของเราเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายทอดในรูปแบบของมหายานนะคะ ฉะนั้นคนที่ต้องการเรียนคอร์สเนี่ย สามารถเปิดได้ออนไลน์ แล้วก็ค่าครูเนี่ยจะห้าร้อยบาทนะคะ คุณก็ส่งชื่อ ที่อยู่วันเดือนปีเกิดสามสิ่งเนี่ยมาให้เรา เราก็จะใช้วิธีการสวด ให้เจ็ดวันของที่จะใช้ก็จะมี เทียน สองเล่ม ธูป สาม แล้วก็เครื่องหอมเราจะใช้เป็นน้ำหอมแทนเพื่อตัดขั้นตอนความยุ่งยากนะคะ ใช้เป็นน้ำหอมถวายแทน ส่วนคอร์สที่สองเนี่ยสำหรับผู้ที่จะแก้ดวง แก้ปีชง ก็จะใช้เรื่องของธูป สามดอก เอ่อ ธูป ธูปเก้า ธูปเก้า เทียนสอง แล้วก็เงิน เงินแล้วแต่นะคะ แต่ว่าค่าครูเราจะเก็บอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท โอนมาได้นะคะ แล้วก็เราจะสวดให้เธอ เจ็ดวันเหมือนกันนะคะ ก็จะมีคอร์สให้สองอย่างนี้นะคะ เป็นความรู้ใหม่ที่ ท่านเปิดให้แล้วก็สามารถถ่ายทอดแล้วก็สอนให้ได้นะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มเปิดให้กับคนในบ้านแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ พี่สาว หลานชาย ลูกชาย แล้วก็ สามีเก่านะคะ แล้วก็พ่อตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดให้แล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีเรื่องของหูทิพย์ตาทิพย์แล้วก็ญาณรู้อย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆฝึกกันไปนะคะ ยิ่งผู้ที่ ต้องการความ ใสของดวงจิตนะคะ ก็ควรจะปฏิบัติธรรมนะคะ ให้ระลึกถึงลมหายใจนะคะ ลมหายใจเวลาเราหายใจนะคะ ให้หายใจเหมือนกับดมดอกบัวนะคะ หายใจเข้า ดอกบัวมีสีขาวใสบริสุทธิ์ดั่งแก้วนะคะ ดอกบัวอมิตาภายุสะนะคะ หายใจดมเข้านะ พระพุทธเจ้ามีแสงสว่างเปรียบดังพระอาทิตย์ อมิตาภะนะคะ นะโมอามิทอฟอ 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 สวดอย่างนี้นะคะ วันละสามจบระลึกถึงท่านอมิตาภายุสะนะคะ ให้บูชาอย่างนี้นะคะ ให้ระลึกถึงเรา ระลึกถึงท่านอมิตาภายุสะ การฝากตัวเป็นลูกศิษย์โดยผ่านเราแต่อาจารย์ของท่านคือท่านอมิตาภายุสะแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่เราสามารถ ถ่ายทอดให้ได้สองอย่างนะคะ ตอนนี้ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า หรือติดต่อในไลน์ก็ได้นะคะ